G-Token ถ้าเกิดว่ามีการที่จะคลอดออกมาได้จริงๆ คุณเคมองว่าตัวเนี้ยจะช่วยกระตุ้นตลาดโทเค็นดิจิทัลในไทยได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าได้คลอดปีนี้เนี่ยผมก็เชื่อว่าเราจะกลายเป็นประเทศแรกบนโลกนะครับที่มีการออกพันธบัตรรัฐบาลโดยรัฐบาลในรูปแบบโทเค็นพอภาครัฐนำขนาดนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าภาคเอกชน หรือหน่วยงานรัฐอื่นๆ ก็อาจจะต้องศึกษาเพิ่มเติมอะไรต่างๆ อย่างที่เมื่อกี้นี้ชาชาคุยกับผมใช่ไหมครับไม้จิ้มฟันยันเรือรบมันทำได้ขนาดนั้นจริงๆ ทองคำรถยนต์อะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะเอาบล็อกเชนมาใช้ได้หมดนะครับแล้วมันก็จะทำให้การทำธุรกรรม การทำ transaction in real life ของเราเนี่ยมันสามารถที่จะทำได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับการเปลี่ยนมืออะไรต่างๆ สามารถทำได้ง่ายยิ่งขึ้น ต้นทุนถูกลงอะไรต่างๆ ผมคิดว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆนะครับที่ทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนจะได้ตื่นตัวเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ผมคิดว่าอุตสาหกรรมสินทรัพย์ดิจิทัลไทยเนี่ยเติบโตขึ้นมามากมายเนี่ยเพราะว่าเราเป็น early starter early mover นะครับแล้วเราก็อาจจะเป็น early mover นะครับของ RWA wave หน้าก็ได้ครับ